สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอาหารฝรั่งนะคะ เรามีปลาค่ะ วันนี้ เป็นเมนูปลาค่ะ นี่นะคะ เป็นปลาทะเลค่ะ ที่นี่ปลาเขาจะลอกหนังแล้วก็เอา กระดูกออกหมดนะคะ ซึ่งบ้านเราจะไม่มีวิตามินเหลือค่ะ แคลเซียมจากกระดูกไม่เหลือแล้วนะคะ เราก็มาหั่นครึ่งเพื่อเป็นการ ทำให้มันง่ายลงนะคะ นี่เราก็ จะมี แป้งสาลี่แล้วก็จะมี เครื่องเทศก็คือพริกไม่ใช่จะมีเกลือมีพริกไทยค่ะ แล้วก็มีเหลืองๆก็จะเป็น ปรุงรสนิดนึงค่ะ อันนี้ก็ เป็น เกล็ดขนมปังค่ะ แล้วก็ไข่ที่เราจะชุบ แล้วก็วันนี้เราจะใช้ วันนี้ไม่แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะเป็น เนยค่ะ เราก็จะมาชุบ แล้วก็ชุบไข่รอบหนึ่งนะคะ แล้วเราก็มาชุบอีกรอบหนึ่งอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังค่ะ แล้วเราก็จะทอด เราจะชุบไข่ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็มาชุบอย่างนี้ แล้วก็ชุบขนมปังค่ะ เราชุบไปชุบมาค่ะ ตามความสะดวกแต่ละคนนะคะ อันไหนสะดวกก็ทำอันนั้นค่ะ เราจะชุบไข่แบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็มาชุบแป้ง แล้วก็มาชุบอย่างนี้ ชุบอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือเราจะไปชุบไข่อีกรอบนึงก็ได้นะคะ ไฟเราจะแรงไปนิดนึงค่ะ เราก็เอาที่เลข6ก็ตามนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ สองมือค่ะ นี่ค่ะปลาของเรา ตอนนี้ก็อยู่ในกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ รอแต่ให้เขาสุกอร่อย นี่เราต้องการ เนยนิดนึงค่ะ เพื่อความมัน เราใช้เนยเพื่อความมันความหอมค่ะ ถ้าเป็นน้ำมันมันจะไม่มีความมันและความหอม เนยเป็นเนยเค็มมันจะเค็มในตัวค่ะ เราก็จะเสริม เกลือนิดนึงค่ะ คนที่นี่เขาชอบทำอาหารกับเนยนะคะ เพราะเนยจะช่วยทำให้รสชาติของอาหารดีขึ้นค่ะ ก็ตามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตอนเสร็จ ตอนนี้เราก็ใจเย็นๆไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เห็ดฟางค่ะ เราทำเป็นผักเห็ดฟางหรือเป็นน้ำซอสเห็ดฟางนะคะวันนี้ ไม่รู้ภาษาไทยเรียกเห็ดฟางหรือเปล่านะคะ เสียงวันนี้เป็นหวัดนะคะ เกลือค่ะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆให้เขาซอฟลงให้เขาอ่อนตัวลงนะคะ เร่งไฟนิดนึงค่ะ อร่อยมากค่ะ ความเค็มจากเนย แล้วก็ เริ่มเกลือไปอีกนิดค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่วิปปิ้งครีมนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ วิปปิ้งครีมกับแป้ง ที่เราผสมเครื่องไว้แล้วค่ะ อันนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเทลงไป อันนี้เราผสมมาจาก ตัวที่เราชุบปลานะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีผักชีลาวที่เห็นนี้ค่ะ เราก็จะเท นี้ของเราก็สุกแล้วนะคะ เราก็เอาความข้นแค่นี้นะคะ เราปิดไฟค่ะ เราเอาความข้นแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาลงถ้วยค่ะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ มันเค็ม เนยค่ะ ไม่ได้เค็มเกลือนะคะ มันๆค่ะ ปลาของเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่คืออาหารของเราวันนี้นะคะ ปลาค่ะ แล้วก็น้ำซอสเม็ดคัมปิงยูนก็คือเห็ดฟางนะคะ นี่ค่ะ ผักของเราก็อยู่ในตัวนี้เรียบร้อยคือเห็ดนะคะ มันฝรั่งพอดีเราต้มนานไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ก็มันฝรั่งลูกเดียวก็พอค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำมันฝรั่ง บดนะคะ เดี๋ยวเรามาทำมันฝรั่งบดนะคะ นี่ค่ะ คืออาหาร ของคนที่บ้านวันนี้นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ถ้าถูกใจนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้มันฝรั่งบดนะคะ มันฝรั่งบดค่ะ มีเกลือ มีวิสปิ้งครีม มีเนยค่ะ พริกไทยนิดหน่อย พริกไทยขาว พริกไทยดำก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มันฝรั่งบดค่ะ